เมื่อนี้ก็จะพาถอนเลยเนาะค่ะ อุ้ย กบใหญ่ค่ะพี่น้อง ว่าจะถอนหน่อไม้
Tree house.
เจอ เจอเขียดอีโม
And I'm gonna go
เขียดอีโม เขียดข้างคากฝรั่งค่ะพี่น้องจ๋า ปางว่าจะถอนจักหน่อย โอ้ยเนาะ เดี๋ยวปางจะเคลียร์ตัวอีนี่นี้ก่อน เดี๋ยวปางจะหักเนาะค่ะเนาะ คักบอธรรมชาติดีอีหลี โอ้ยเนาะ เบิ่งเอา โอ้ย เห็นบ่คะ นาริน นาริน เบิ่งแม่ได้อีหยังนี่นาริน นาริน นาริน เบิ่งแน่นาริน
What?
เขียดอีโมใหญ่ลูกอามีพ่อเขียดอีโมเห็นบ่
<gasps> Oh! Oh, whoa, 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 whoa.
น่ะนาง ดีใจ
Is that the mother?
มาเด้อวันพุ่นน่ะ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  พุ่น น่ะ
Why she, why is she doing that?
โอ้ย มันก็ย่านเนาะ มันย่าน
Why is she doing that?
มันย่าน มันก็
Is it the mother of the baby frog?
เยี่ยม แม่วันตัวนี้เป็นแม่แล้วใหญ่แล้ว อย่ากำแห้งมันสิตายลูก อย่ากำแห้งอุ้ยมันยังไม่ ทัน
Why do you find the mother?
I don't know, darling. Mommy just found that by the bamboo. Mommy go pick up the bamboo now, okay?
I, I thought there was no big frog.
โอ้ย ดีใจหลายเนาะอือฮะ
I How is your bugs?
ป้าป้าไปหักหน่อไม้จ้อค่ะพี่
How is your bugs?
น้องค่ะ
I said, how is your bugs?
อือหือโอ้ ย
Did she just pee already?
อือหืออือหือ
Go for you.
อือหือ
Go somewhere else.
ป้าป้าหักหักค่ะกำลัง
Frog.
กำลังจะหักหน่อไม้ค่ะ พอดีเจอเขียดอีขากน้อย เขียดอีขากน้อยทางนี้จับเล่นได้เนาะพี่น้องมันบ่มียางค่ะ ปางก็จะพาเด็ดเลยค่ะเนาะพาเด็ดมื้อนี้ใส่ถุงมือเด้อค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ปางใส่ถุงมือ มันก็แตกยอดออกมาก่อนกระลอกจะเอาไปกินเนาะค่ะเนาะนะค่ะบ่ต้องจงค่ะวันนี้บ่ต้องจงค่ะ เห็นบ่จงบ่ได้บ่ทันกระลอกงวดวังหันนั่นเตรียมกระแปงมาค่ะพี่น้อง เนี่ย เตรียมกระแปงมาไว้จะเก็บเนาะค่ะเนาะบ่ทันกระลอกค่ะมื้อนี้เลยถอนค่ะ เวลาเฮาถอนแล้วเฮาก็ปิดโคนไว้อย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เฮาได้ถอนอีกเนาะค่ะเนาะสามแล้วค่ะสามนอแล้วเนาะค่ะหักต่อค่ะ เนี่ยโอ้ยกล้องสั่นเลยเด้อค่ะ พี่น้องปางก็จะปิดเงามันไว้ปิดโคนมันไว้ให้เพิ่นแตกขึ้นมาอีกเอาไปใส่กระแป๋งเนาะค่ะเนาะเตรียมกระแป๋งมาเรียบร้อยมื้อนี้เดี๋ยวก็จะขอหักไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะขอหักไปเรื่อยๆเนาะไม่บ่มีกอมื้อนี้ใส่กระแป๋งปางพาจอบเบิ่งก้อนละค่ะปางพาจอบเบิ่งแล้วปางก็จะพามาหักที่นี่ปางรู้จุดว่าเพิ่นออกหม่องใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางจะทยอยพาไปดึงเนาะค่ะเนาะไปดึงไปถอน เห็นบ่คะ บ่มีก่อได้พี่น้อง เก็บง่ายๆคล้ายๆเก็บหน่อไม้อ่า เนี่ยค่ะ วิธีเพิ่นแทงยอดถอดยอดออกมาเนาะค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ปางก็จะถอนเลยค่ะมื้อนี้ พาถอน ถมเงาเพิ่นไว้ ปิดเงาเพิ่นไว้ ปิดรากโคนเพิ่นไว้เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ พอได้ พอได้ค่ะ งวดนี้พอได้ พอได้ถอนให้เบิ่งอยู่ค่ะ คักบ่ คักบ่ อันนี้ยังน้อยอยู่ค่ะ แหนงนี่ยังน้อย เดี๋ยวปางเพิ่นก็จะปล่อยไว้ เดี๋ยวปางรู้สูตรแล้วตอนนี้เนาะค่ะ เวลาปางมาจอบหน่อไม้ปางก็เห็นมันขึ้น เวลาปางเห็นมันขึ้นปางก็จะเอา เนี่ยมาถมไว้ก่อนค่ะ ถมไว้แบบนี้ ไม่งั้น บ่ทันกระลอกค่ะ วันก่อนเนี่ยมาจอบไว้สิบกว่าแหนง ว่าจะมาเก็บ ถือกระแป๋งมาว่าจะมาเก็บ บ่ทันค่ะ มื้อนี้มาจอบเบิ่งใหม่ค่ะ ถอดยอดออกมาได้พอได้เก็บอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ แหนงเนาะค่ะเนาะ ปังจะหักเนาะค่ะเนาะ ถึงจะบ่ใหญ่กะหักได้ค่ะ เนี่ย หักได้เนาะค่ะเนาะ หักได้ ถอนได้ ไปปอกออกแล้วก็เส้นน้อยๆดอกค่ะ เส้นบ่ใหญ่นี่เห็นบ่คะ แหนงนี่เห็นบ่ ปางก็จะดึงขึ้นขึ้นมา โอ้ย เนี่ยค่ะ แตกแหนงถอดแหนงขึ้นมาให้เราดึงตลอดค่ะ โอ้ย ใครยังไม่ได้คุยได้คุยได้ เพราะว่าใส่ถุงมือค่ะ ใส่ถุงมือคุยได้ค่ะ คุยขยะได้ บ่หลายบ่หลาย บ่หลายบ่หลายหน่อไม้บ่มีกอ ริมรั้วเดี๋ยวลงโขดหินไปเอาข้างล่างก่อนเนาะค่ะเนาะ กระโดดลงโขดหิน โอ้ ปังทางปังขึ้นไปจอบ เนี่ยค่ะ แหนงนี่ เบิ่งเอาแหนงนี่ สองแหนงค่ะสองแหนง เนี่ยแหนงหนึ่งค่ะ แหนงหนึ่ง ก็บ่ได้ใหญ่หยังหรอกค่ะหน่อไม้เนี่ยค่ะ มันก็บ่ได้ใหญ่หยังเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้ใหญ่ ก็บ่ได้ใหญ่ เห็นบ่ค่ะ มีอีกบ่มีอีกบ่ หรือว่าหมดแล้ว อันน่ะน้องนาริน มานั่งรอคอยแม่ถอนหน่อไม้ค่ะ วันนี้
Chipmunk under the garage.
อ่าเพิ่นว่า
Chipmunk under the car.
อือฮึ
I saw it.
อือฮึน้องนารินว่า
Hand ran, didn't bite.
กระแตน้อยอยู่ในอ่าโรงจอดรถนัง วะ
Chipmunks only bite when you pick them up.
อือฮึ
Same tree over there, right?
เดี๋ยว มามาค่ะมื้อนี้จะพาถอนค่ะมื้อนี้จะพาถอนหน่อไม้กันเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมา เจ็ดแปดหน่อ
I think I should do this to pay attention.
ค่ะ ปางจะพาถอนหน่อไม้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ เด้อมาค่ะจะพาถอนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะปางเห็นขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ แบบสวยงามเลยค่ะเนี่ย ขึ้นมาแบบสวยงามเลยค่ะ เห็นบ่คะมื้อนี้เดี๋ยวปางจะพาหักหน่อไม้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางจะพาหักเนาะค่ะเนาะ ปางออนซ้อนหลายค่ะ มันขึ้นมาแบบสวยเลย กำลังแตกหนอเลยค่ะ หลังฝนตกค่ะ แตกหนอมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังแตกหนอมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปางจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะเห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ เนี่ย สองหนอเนี่ยค่ะกำลังแตกมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นบ่คะเนี่ย ปางบอกแล้วฝนตกดีหน่อไม้ก็ออก ฝนตกดีหน่อไม้ก็แตกยอดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สีชมพูชมพูเนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ แตกยอดออกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้บ่มีกอ หน่อไม้บ่มีกอของแม่บ้านแตกยอดออกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องภูมิใจภูมิใจ เบิ่งเนี่ยเดี๋ยวปางจะเอา เนี่ยค่ะ กำลังแตกยอดขึ้นมาเลยค่ะพี่น้อง หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอาไว้เพิ่นใหญ่จังหน่อยเดี๋ยวจะพามาเก็บเนาะค่ะเนาะ กำลังแทงยอดขึ้นมาค่ะมื้อนี้กำลังแทงยอดค่ะกำลังแทงยอดเห็นบ่ ลูกเขียดหน่อยก็มีได้อพี่น้องเนี่ยเต้นย่อยๆอยู่ โอ้ย กำลังแทงยอดกำลังแทงยอดกำลังแทงยอดค่ะพี่น้องค่ะ กำลังแทงยอดเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ ชมพูชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีแทงยอดขึ้นมาเนาะค่ะ ก็จะเป็นชมพูชมพูนะฮักนะฮักแบบนี้เนาะค่ะน้อยๆค่ะ หน่อไม้ไร่น้อยทางอเมริกาก็จะประมาณนี้แหละค่ะบ่ใหญ่ น้อยๆค่ะโอ้ยงามงามกำลังแตกยอดเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าออกหน่อหลายค่ะค่ะ แตกแหนงแตกหนอออกมาหลายค่ะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงเพิ่นออกใหม่ๆนี่อุ้ยเก็บม่วนคือหยังนี่พี่น้อง ช่วงนี้มันก็เริ่มลอยล้อลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ มันก็ร่อนเข้ามาทุกทีแล้วหน่อไม้ก็เริ่มจะบ่ถอดยอดแล้วค่ะ มื้อนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in ยู เอ ด้วยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิป เก็บหน่อไม้ค่ะมื้อนี้เก็บหน่อไม้ โอ้ยปังเห็นอีกแล้วแหนงนึงเดี๋ยวปังจะพาไปถอน พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ฮักทุกคู่ทุกคนค่ะ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อบายค่ะ สำหรับหน่อไม้ริมรั้วบ่มีกอข้างบ้านค่ะบาย
เพื่อนๆคะ คลิปหน้า จะพากินอ่าหน่อไม้บ่มีกอเนาะค่ะเนาะงวดนี้ เก็บมา ต้มได้หลายได้กำมือหนึ่งอยู่ค่ะกะจะพากินเนาะค่ะเนาะจะบอกกันว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดมันแซ่บขนาดไหนเนาะค่ะเนาะรออ่าติดตามชมได้เลยค่ะคลิปหน้ารอกินพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะแม่บ้านจะพากินหน่อไม้บ่มีกอค่ะคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืม รอเด้อค่ะเด้อจะพากินค่ะคลิปหน้าบ๊ายบาย